Warren Buffett นักลงทุนชื่อดังสาย Value Investing ผสมกับสาย Growth Stock ที่เราแทบจะไม่ต้องแนะนำประวัติอะไรกันอีกแล้ว เพราะนักลงทุนทั่วโลกส่วนใหญ่น่าจะรู้จักเขาเป็นอย่างดี ฉะนั้นเราจะไปเข้าเรื่องกันเลย โดยก่อนเข้าเรื่อง เราขอแจ้งเตือนว่าสิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้คือ mindset หรือวิธีคิดเท่านั้น แต่รากฐานสำคัญในการลงทุนยังคงเหมือนเดิม คือคุณจะต้องศึกษาสินทรัพย์ที่จะเข้าไปลงทุนอย่างละเอียด ทั้งมหภาคและจุลภาคก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลย ข้อที่ 1 จงโลภเมื่อคนอื่นกลัว และจงกลัวเมื่อคนอื่นโลภ นี่คือกฎทองของ Warren Buffett ที่ทำให้เขารวยมหาศาลจากตลาดหุ้น ในขณะที่นักลงทุนทั่วไปมักทำตรงกันข้าม คนทั่วไปโลภในเวลาที่ควรกลัว และกล้าทุ่มเงินหมดหน้าตัก หรือแม้แต่ไปกู้เงินมา all in ในช่วงที่ตลาดฟองสบู่สุดๆ จนเจียนใกล้แตก และเมื่อฟองสบู่แตก ตลาดหุ้นพังทลาย พวกเขาก็แห่เทขายหุ้นทิ้งแบบขาดทุนยับเยิน เมื่อตลาดร่วงจนถึงจุดที่ต่ำมากแล้ว นักลงทุนเหล่านั้นยังคงหวาดกลัวและมองในแง่ร้ายว่ามันยังลงได้อีก ซึ่งพวกเขาก็อาจจะเดาถูก แต่สำหรับ Warren Buffett เมื่อตลาดหุ้นร่วงถึงจุดหนึ่ง เขาจะมองว่าถึงเวลาช้อปปิ้งของถูกกันแล้ว และเขาจะเข้าซื้อหุ้นกิจการพื้นฐานที่ดี ที่ราคาต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เพียงเพราะโดนหางเลขจากตลาดหุ้นโดยภาพรวมลากให้ราคาตกต่ำ และเมื่อตลาดกลับสู่ขาขึ้นอีกครั้ง จนฟองสบู่ใกล้แตก ทุกคนจะเกิดความโลภและเข้าไล่ซื้อทุกราคา นั่นคือวันที่บัฟเฟตต์จะทยอยขายหุ้นทำกำไรทำให้เขาได้ส่วนต่างของกำไรมหาศาลจากการซื้อณจุดที่ราคาต่ำอย่างไร้เหตุผล เพราะความกลัวและไปขายในจุดที่ราคาสูงอย่างไร้เหตุผล เพราะความโลภ ข้อที่ 2 อย่าตื่นตระหนกและขายหุ้นเพราะความกลัว วิธีคิดนี้จะใช้ในช่วงตลาดขาขึ้นระยะยาว โดยให้เข้าใจว่าตลาดหุ้นมีขึ้นมีลงตลอดทาง แม้แต่ช่วงขาขึ้นก็ยังมีช่วงลงสั้นๆ ที่เรียกว่าช่วงตลาด dip เป็นการร่วงลงอย่างฉับพลันจากเหตุการณ์หรือข่าวร้ายบางอย่าง ซึ่งอาจกินเวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน แต่มักไม่เกิน 2-3 ปีขึ้นไปเหมือนช่วงตลาดหมี แต่ช่วงเวลาแบบนี้มักทำให้นักลงทุนที่ลงทุนตามกระแส หรือลงทุนด้วยอารมณ์ โดยปราศจากการศึกษาตลาดก่อนลงทุน ตื่นตกใจและเทขายหุ้นแบบขาดทุนได้เช่นกัน ในขณะที่บัฟเฟตต์หาเป็นเช่นนั้นไม่ Warren Buffett จะศึกษาภาพรวมเศรษฐกิจ และศึกษาข้อมูลบริษัทจนมั่นใจว่าหุ้นของกิจการนี้มีศักยภาพสูงในระยะยาว และเข้าถือมั่นโดยเล็งเป้าหมายเป็น10 ปี และหากตลาดมีการ dip ระหว่างทาง เขาจะมองว่ามันคือช่วงเข้าไปช้อนซื้อกิจการคุณภาพดี แบบมีส่วนลดให้เขานั่นเอง ข้อที่ 3 มองข่าวร้ายเป็นโอกาสซื้อหุ้นดีในราคาถูก Warren Buffett มีทัศนคติว่าข่าวร้ายคือเพื่อนที่ดีที่สุดของนักลงทุน เพราะเวลาที่ตลาดเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หุ้นของบริษัทที่ยอดเยี่ยมมักถูกขายออกไปในราคาถูกเกินจริง ลองนึกภาพช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ หรือข่าวใหญ่ที่ทำให้ตลาดร่วง นักลงทุนจำนวนมากจะแห่กันขายหุ้นเพราะกลัวว่าจะขาดทุนหนักขึ้น แต่นั่นคือช่วงเวลาที่บัฟเฟตต์เริ่มซื้อหุ้นที่เขาศึกษามาอย่างดีแล้ว เขารู้ว่าธุรกิจที่แข็งแกร่ง จะฟื้นตัวและทำกำไรได้มหาศาลในระยะยาว ยกตัวอย่างเขาได้เข้าซื้อหุ้น General Electric ตอนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2008 จำนวน 3,000 ล้านดอลลาร์ นอกจากหุ้นตัวนี้จะจ่ายปันผลให้เขาปีละ 10%เขายังได้ส่วนต่างของกำไรอีก 1.5 พันล้านดอลลาร์ ข้อที่ 4 ลงทุนในธุรกิจที่แข็งแกร่ง และถือยาวให้มากพอ Warren Buffett เชื่อว่าการลงทุนที่ดีที่สุด คือการซื้อหุ้นของบริษัทที่ยอดเยี่ยม และถือมันไว้ให้นานพอ ไม่ใช่การซื้อขายตามกระแส หรือหวังกำไรระยะสั้นจากความผันผวนของตลาด คนส่วนใหญ่ตกหลุมพรางของหุ้นมาแรง ซื้อเพราะกลัวตกรถ แต่สุดท้ายราคากลับดิ่งลงเพราะไม่มีพื้นฐานที่แท้จริง ในขณะที่บัฟเฟตต์หาเป็นเช่นนั้นไม่ เขาจะมองหาบริษัทที่มีโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่ง สร้างกำไรต่อเนื่อง มีความได้เปรียบในการแข่งขัน และมีทีมบริหารที่ยอดเยี่ยม เขาไม่สนใจหุ้นที่ขึ้นเร็วเพราะกระแส แต่ลงทุนในหุ้นที่ดีพอจะถือไปตลอดชีวิต โดยตัวอย่างที่ชัดเจนคือโคคาโคล่าและอเมริกันเอ็กเพรสที่เขาซื้อและถือไว้เป็นเวลาหลายสิบปี ผลลัพธ์ก็คือราคาหุ้นพุ่งขึ้นหลายเท่าตัว และจ่ายปันผลให้เขาแบบไม่รู้จบ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 มีเงินสดสำรอง และลงทุนต่อเนื่องอย่างมีวินัย Warren Buffett รู้ดีว่าสุดท้ายความแน่นอนคือความไม่แน่นอน วันนี้ตลาดหุ้นอาจพุ่งแรง พรุ่งนี้อาจดิ่งลงเหว สิ่งที่ทำให้นักลงทุนรอดและเติบโตได้คือการเตรียมตัวให้พร้อมเสมอ แต่ข้อผิดพลาดของนักลงทุนส่วนใหญ่ คือการทุ่มเงินทั้งหมดลงไปในตลาดหุ้น โดยไม่เหลือเงินสดสำรอง เมื่อเกิดวิกฤต พวกเขาจำเป็นต้องขายหุ้นขาดทุนเพื่อหาเงินมาใช้ ในขณะที่บัฟเฟตต์หาเป็นเช่นนั้นไม่ เขามักเก็บเงินสดไว้เป็นกระสุนสำรอง เพื่อใช้ซื้อหุ้นดีในราคาถูกเมื่อเกิดตลาดขาลง นอกจากการมีเงินสดสำรองบัฟเฟตต์ยังยึดหลักการลงทุนอย่างมีวินัย ไม่ใช่ลงทุนเป็นครั้งคราวตามอารมณ์ แต่ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลง เพราะเขารู้ว่าการลงทุนต่อเนื่องในระยะยาว ย่อมให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง ReThink เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราครับ